อ่าค่ะก็สวัสดีนะคะจากทีม
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับ
ทีมงานดรกรนะคะ ก็วันนี้มาพ่น พ่นนานะคะนำโดรนมาพ่นยาให้กับชาวเกษตรกรนะคะ
นะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
เออหวัดดีครับ
อันนี้คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อจรัญฮะ
อ๋อคุณลุงจรัญ
ครับ
อันนี้นาของคุณลุงเลยใช่ไหมคะ
ครับแปลงนี้
กี่ไร่คะนี่ประมาณ
ประมาณสิบห้าไร่
อ๋อสิบห้าไร่
ครับ
อายุข้าวนี่กี่วันแล้วคะนี่
ประมาณ คงยี่สิบประมาณแล้วนะ
ยี่สิบกว่าวันแล้ว
เออประมาณเออประมาณดู
เป็นเป็นข้าวพันธุ์อะไรคะ
หอมมะถุมอะ
ข้าวหอมปทุมอ๋อ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้ดรกรก็จะมาพ่นนำ RD สองห้าห้าหนึ่งมาพ่นยาให้ฟรีนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ก็เป็นโครงการดีๆของดรกรนะคะ
ครับขอบคุณมากเลย
มาช่วยเหลือชาวเกษตรกร
ครับ
ก็อยากจะให้ชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ ได้เปิดใจลองใช้กับ RD สองห้าห้าหนึ่ง ตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพให้กับ พืชไร่ของเรานะคะ อันนี้พ่นพร้อมกับนาแรกที่เราไปพ่นกันไหมคะฉีดเอ่อปลูกพ่น
เพิ่งเพิ่งเพิ่ง เพิ่งมาคราวแรก
อ๋อเพิ่งมาครั้งแรก
เออคราวแรกเลยอันเนี้ยเพิ่งมาคราวเนี้ยที่แรกวันนี้ นี่พ่นพ่นพ่นคราวแรกเลยแปลงเนี้ย
เอ่อเนี่ย RD สองห้าห้าหนึ่ง ตัวเนี้ยค่ะ มันจะไม่เหมือนกับยาพวกทั่วไปที่เราฉีดกันตามนา อันนี้เราไม่ต้องปิดจมูกได้เลยค่ะ เวลานะเผื่อคุณลุงจะมาพ่นเองหรืออะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ เพราะว่า
ก็คือไม่ต้องปิดปากไม่ต้องปิดจมูกเลยก็คือ
มันมันเหมือนชีวภาพเลยนะ
ใช่ปุ๋ยชีวภาพค่ะ
เออชีวภาพ ก็ดีเลยอะเพราะว่าชาวนาจะได้
ใช่มันก็
ลดลดในสารเคมีลงไป
ใช่ค่ะ
อืม ก็เห็นด้วยเลยดีเดียวดีดีเลยเพราะว่าชีวภาพเนี่ยมันจะทำให้
อ่า
คนทานสุขภาพดี
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> มันคือถ้าเพราะพวกสารเคมีมันก็พูดเหมือนเป็นมะเร็งง่าย
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็พอรู้กันว่าใช้มากแล้วไม่ดีไง พวกสารเคมีอย่างเงี้ยดีแล้วล่ะชีวภาพดีเห็นเนี่ยดีใจ
พวก ใช่ค่ะพวกยาอะไรพวกนี้เข้าปอดเข้าลมหายใจของเราเป็นอันตรายเนาะ
เออใช่ใช่ อืม เพราะว่า ทำให้ เกษตรกรได้ ไอ้ผลิตภัณฑ์ข้าวให้คนทานเนี่ยได้ปลอดสาร
ใช่
นะ ลดสารเคมีลงไป คนสุขภาพจะได้ดีขึ้นมา
<chuckles>
<laughs> เออ
แตกต่างกันไหมน้องนิดข้าวด้านนอกกับด้านใน
แตกต่างกันเลยค่ะ แตกต่างกันเยอะเลย
เยอะเลยใช่ไหม
ใช่
ความเขียวความกอใหญ่
ใช่
ความสูง
ที่นี่ต้องรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ทันกันเองอ่ะ
ทันครับเขาก็เบอร์เดียวกัน ไปโยนที่หลัง
เดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างเลยหลังจากพ่น
แต่เพราะพร้อมกันโยนที่หลังกัน โต๊ะข้าว ตอนนั้นวิ่งมาดูแลได้เลย
ครับ
ผ่านมาก็บอกตกแล้ว
ข้าวตรงเนี้ยกับข้าว นาแรกที่เราไปถ่ายกันนะพ่นไปแล้วสามครั้ง แตกต่างกันเยอะเลย อันนี้ใช้กับไม่ใช้
เซนเซอร์มันมันแรงไง
ติดกันเลยเนาะ ใบเล็กใบเล็กกว่า
ข้างนอกดูดกเลย
ใช่ไหม
ใช่
เขียวกว่าด้วย
ใบเล็ก อันนี้ใบเล็กกว่า ใบเล็ก เอ่อก่อลำต้นเล็กกว่า ใช่ไหม
ใช่
ลำต้น นั้นลำต้นใหญ่ ครึ่งครึ่งอ่ะ เจ้าของเขาคงจะเห็นนะตรงนี้
เขาเห็นเลยค่ะ เขาพูดอยู่ว่ามันผิดกันเลยความเขียวความสูงของต้น
เออเขาเขาก็เลยให้มาฉีดไง
ใช่
ซูมเข้ามา ก็ให้เห็นว่าใบข้าวปลิว แล้วก็เหินขึ้นไป ซูมเข้ามาข้างใน ซูมใบข้าว ก็เหินขึ้น
นะ เห็นปะ อันนี้เรากำลังทำการฉีดพ่น RD สองห้าห้าหนึ่ง นะคะ
นี่ ถ่ายใต้ข้างรถ
อาหารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพให้กับนาข้าว พืชไร่ พืชสวน ผักสวนครัวทุกชนิดก็ใช้ได้เลยนะคะ สะอาดปลอดภัยต่อสุขภาพแน่นอน
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี